สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวราศีตุลและชาวลัคนาตุลทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องการดาพยากรณ์ เจอเจอกับอาจารย์การดาได้ในทุกๆเดือนสำหรับการพยากรณ์ดวงชะตาทั้ง สิบสอง ราศี ซึ่งในคลิปนี้เป็นการพยากรณ์ประจำเดือนกันยายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ของชาวราศีตุลชาวธาตุลม ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคม ถึง สิบห้า พฤศจิกายนหรือท่านใดที่มีลัคนาสถิตอยู่ในราศีตุล โดยใช้เกณฑ์การแบ่งตามหลักโหราศาสตร์ไทย ก็สามารถรับชมคลิปนี้ได้เหมือนกันนะคะ ก็เป็นการทำนายดวงแบบโดยรวม ไม่ใช่ดวงของคนใดคนหนึ่ง คำพยากรณ์ที่ออกมาอาจจะตรงหรือไม่ตรงก็ได้ อยากให้ทุกคนรับฟังอย่างมีสติ อย่าไปงมงาย ดึงดูดแต่สิ่งดีๆเข้าหาตัวเองนะคะ ถ้าคำทำนายออกมาไม่ดีก็ไม่ต้องเก็บไปคิดมากเพียงแต่ว่าเราต้องไม่ประมาทในการใช้ชีวิต บางเรื่องก็ต้องระมัดระวังตัวไว้บ้าง หรือจะนำข้อคิดดีๆ คำแนะนำที่ดีของอาจารย์ไปปรับใช้ก็ได้ ดวงจะดีหรือไม่ดีอยู่ที่การกระทำของตัวเราเอง ทำอย่างไรก็จะได้อย่างนั้น เราทำดีดวงก็ดีนะ เราทำไม่ดีดวงก็ไม่ดี ให้ดวงตามเราไม่ใช่เราตามดวง เดี๋ยวมารับฟังคำพยากรณ์ไปพร้อมๆกันเลยค่ะ Bird Sign Spiritual Practice Hopeness The High Priestess สองเหรียญนะคะ The Sun King of Pentacles หนึ่งไม้เท้า สี่ไม้เท้านะคะ Death หนึ่งถ้วย หกดาบ แล้วก็ใบสุดท้ายนะคะ เจ็ดเหรียญ เป็นราศีที่ช่วงนี้จะมีเสน่ห์ที่สุดเลยนะคะ คุณจะเป็นที่สนใจมีแต่คนอยากเข้ามารู้จัก มีเสน่ห์ในการกระทำนะ ยิ่งทำดีปฏิบัติดีก็จะยิ่งมีแต่สิ่งดีๆเข้ามา ไปไหนมาไหนก็มีแต่คนรักคนเมตตา แม้จะมีศัตรูหรือคนปองร้ายก็จะแพ้ภัยไปเอง โดยที่คุณไม่ต้องทำอะไรเลยนะคะ เพียงแต่ว่าต้องนิ่งให้เป็นเย็นให้พอรอให้ได้ บางทีความนิ่งสามารถจัดการอะไรได้ดีกว่าความเคลื่อนไหว หรือการตีโพยตีพายนะ ซึ่งมันก็ไม่มีประโยชน์อะไรนะคะ นอกจากนี้คุณยังมีเสน่ห์ในเรื่องของการพูดการเจรจา มีความสามารถในการสื่อสารที่ไม่ธรรมดานะคะ พูดแล้วก็มีคนเชื่อถือ เจรจาเป็นเลิศนะ พูดกับใครใครก็หลง โน้มน้าวใจคนได้เก่งนะคะ งานที่เกี่ยวกับการติดต่อสื่อสารงานประชาสัมพันธ์ คุณสามารถทำได้ดี ปากจะพารวยนะ พูดจาเป็นเงินเป็นทอง วาจาช่วยเสริมให้ดวงปังมากขึ้น พูดอะไรคนก็คอยตามนะคะ เจรจาอะไรก็จะสำเร็จ แถมมีเกณฑ์ได้ลาภลอย หรือได้ทรัพย์ก้อนโตจากความมีเสน่ห์จากการพูดอีกด้วยนะคะ ก็เรียกได้ว่าคำพูดของคุณจะมีอิทธิพลเป็นอย่างมาก ดังนั้นควรเน้นคิดดีทำดีพูดดีในช่วงนี้นะคะ อย่าไปพูดว่าร้ายใครหรือไปสาปแช่งใครเด็ดขาด เพราะอาจจะย้อนกลับมาหาเราก็ได้ พยายามคิดก่อนพูดเสมอนะคะ ชาวราศีตุลมีสัมผัสพิเศษ หรือมีลางสังหรณ์ที่แม่นยำ มักจะรู้อะไรล่วงหน้าก่อนคนอื่นนะคะ ยิ่งทำบุญทำทานก็จะยิ่งเพิ่มอานุภาพ สามารถสัมผัสอะไรได้ง่ายขึ้นกว่าเดิม ซึ่งก็แล้วแต่ความเชื่อนะคะ แต่ก็ขอให้นำไปใช้ในทางที่ถูกที่ควร เป็นเดือนที่ชาวราศีตุลจะโดดเด่นในเรื่องของต่างประเทศด้วยนะคะ การใช้ภาษาอะไรที่เกี่ยวข้องกับต่างประเทศ ไม่ว่าจะเป็นการเดินทางไปทำงานไปเรียนหรือไปเที่ยว ล้วนแล้วดีทั้งหมดเลยนะคะ การเดินทางก็ราบรื่นดี หรือธุรกิจที่มีการติดต่อค้าขายกับต่างชาติต่างภาษา ก็จะมีลูกค้าเพิ่มขึ้นนะคะ ก็เพิ่มมาจากต่างประเทศนี่แหละ หรือมีการเรียนภาษาต่างประเทศเพิ่มเติมก็ได้นะคะ เรียนรู้หลายๆภาษาก็จะยิ่งดี ก็เป็นการสร้างโอกาสในการทำธุรกิจ โอกาสในการทำเงินเพิ่มขึ้น เป็นเดือนที่คุณจะมีอะไรทำหลากหลายอย่างมากมาย มีงานใหม่ มีโปรเจกต์ใหม่ ได้ทำงานพิเศษ มีอาชีพเพิ่ม ก็จะค่อนข้างยุ่งอยู่พอสมควร แต่จะทำให้มีเงินมีรายได้เข้ามาเยอะขึ้นนะคะ มีช่องทางในการทำเงินมากขึ้น มีความท้าทายใหม่ๆที่คุณต้องเจอ ก็อยากให้มองว่าความท้าทายนั้นมันจะสร้างโอกาสให้คุณเติบโตขึ้นนะ มีหน้าที่การงานที่ดี คิดในแง่บวกเข้าไว้จะดีกว่านะคะ แล้วทุกสิ่งทุกอย่างมันก็จะเป็นไปตามที่คุณคาดหวังเอาไว้ มีเกณฑ์ที่คุณจะได้ของขวัญได้ของมีค่าจากคนใกล้ชิด หรืออะไรที่มันเป็นของเรา เราก็จะได้กลับคืนมา อะไรที่มันไม่ดีที่มันไม่ใช่ มันก็จะออกไปจากชีวิตของเรา สิ่งเดิมๆจะจบไป สิ่งใหม่ๆกำลังจะเข้ามา แล้วก็มีเรื่องของการเดินทางเกิดขึ้นบ่อยๆนะคะ เดินทางไปประสานงานติดต่อเจรจา ซึ่งก็จะประสบความสำเร็จดี มีโชคลาภจากการเดินทางนะ หรือมีการโยกย้ายที่อยู่อาศัย เปลี่ยนงาน เปลี่ยนอาชีพ เปลี่ยนไปจนกว่าจะเจอสิ่งที่ใช่ เจอสิ่งที่เหมาะสมกับคุณ ก็อย่าเบื่อการเปลี่ยนแปลงนะคะ อย่าเบื่อที่ต้องปรับตัว เพราะทุกๆการปรับเปลี่ยนจะทำให้ชีวิตของคุณดีขึ้น คุณอาจจะทำสิ่งนี้ทำแล้วล้มเหลว แต่พอคุณไปทำอีกอย่างหนึ่ง เปลี่ยนวิธีทำใหม่ มันก็อาจจะปังและทำให้คุณประสบความสำเร็จก็ได้นะคะ บางคนนี่ทำมาหลายอย่างเลยนะ กว่าจะประสบความสำเร็จในชีวิต ก็อย่าเพิ่งท้อนะคะ ชีวิตคุณกำลังอยู่ในช่วงของการเติบโต เติบโตในหน้าที่การงาน เติบโตทางด้านความคิด กำลังเรียนรู้เรื่องราวต่างๆที่เข้ามาในชีวิตทั้งดีแล้วก็ไม่ดี ในระหว่างนี้เส้นทางชีวิตมันก็มีกวากหนามบ้างเป็นเรื่องธรรมดา มันเป็นบททดสอบที่คุณต้องผ่านไปให้ได้นะคะ แล้วก็ช่วงนี้อย่าไปหลงเชื่อใครง่ายๆ เพราะคุณอาจจะเสียผลประโยชน์บางอย่างไป ก่อนที่จะเชื่อเรื่องใดเรื่องหนึ่งก็ต้องคิดแล้วก็ไตร่ตรองให้ดี อย่าให้ใครมาหลอกเราได้นะ อย่าหูเบา อย่าไว้ใจใครง่ายเกินไป การจะทำธุรกิจหรือเป็นหุ้นส่วนกับใครก็ต้องดูให้ดีนะคะ ดูเรื่องของผลประโยชน์เรื่องเงินเรื่องทองนะ มันไม่เข้าใครออกใคร หรือการไปรับรู้ข่าวสารใดๆก็ตาม อย่าเพิ่งหลงเชื่อนะคะ ก็เช็คข้อมูลให้ดีๆก่อน ยิ่งช่วงนี้ข่าวปลอมเยอะมาก เราอาจจะตกเป็นเหยื่อโดยที่ไม่รู้ตัวก็ได้ ก็ไม่ได้บอกให้คุณเป็นคนมองโลกในแง่ดี อามองโลกในแง่ลบมากเกินไปนะคะ แต่ก็ระมัดระวังตัวไว้บ้าง แล้วก็มีเกณฑ์ที่จะต้องไปเคลียร์ปัญหาบางอย่างที่คุณอาจจะไม่ได้เป็นคนก่อ แต่ก็สามารถจัดการได้นะคะ ยังไงก็พยายามหลีกเลี่ยง อย่าเอาตัวเองเข้าไปเสี่ยง หรือไปออกรับ รับปัญหาแทนคนอื่น เพราะมันก็ไม่ทุกเรื่องที่คุณจะเคลียร์ได้ อาจจะมีเรื่องขัดใจที่ทำให้คุณต้องเสียอะไรบางอย่างแบบที่ไม่สามารถทำอะไรได้เลย ก็ต้องยอมรับปล่อยให้มันเป็นไป แต่มันก็เหมือนได้อย่างเสียอย่างนะคะ แต่อาจจะเสียอาจอาจจะสูญเสียบางอย่างไป แต่ก็อย่ามัวเสียดาย เราไม่ได้สูญเสียอะไรไปเปล่าๆ อยากให้คิดว่าการสูญเสียบางอย่าง มันจะเป็นจุดเริ่มต้น เพื่อรับสิ่งใหม่ๆเข้ามาในชีวิตก็ได้นะคะ ชีวิตของคุณมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คอยปกป้องดูแล ขอให้คุณคิดดีทำดีไว้เถอะนะคะ ผลบุญจะหนุนนำทำให้เรื่องร้ายๆกลายเป็นเรื่องดี จากชีวิตที่ตกต่ำแบบสุดๆ ก็จะค่อยๆกลับมาเจริญรุ่งเรืองขึ้น ชีวิตจะดีขึ้นอย่างน่าอัศจรรย์นะคะ ผลจากกรรมดีมีอยู่จริงนะคะ อย่าคิดว่าทำดีแล้วไม่ได้ดี ทุกสิ่งที่คุณทำไม่มีวันดับสูญ แต่จะตอบแทนสิ่งดีๆกลับมาไม่วันใดก็วันหนึ่งนะคะ นี่ก็เป็นดวงโดยภาพรวมสำหรับชาวราศีตุลสำหรับเดือนนี้ เดี๋ยวมาดูเรื่องของการงานกันต่อนะคะ สิบเหรียญนะคะ เจ็ดไม้เท้า เจ้าหญิงถือถ้วย เก้าถ้วยนะคะ สามไม้เท้า งานมีความมั่นคงดีนะคะ จะมีข่าวดีมีเรื่องดีๆเข้ามา งานที่ทำอยู่ก็จะสำเร็จตามที่ตั้งเป้าหมายเอาไว้ มีการวางแผนการทำงานที่ชัดเจนมากขึ้น คุณจะได้รับแรงสนับสนุนที่ดีจากคนในครอบครัว หรือคุณอาจจะทำงานอยู่บ้านนะคะ work from home อยู่บ้าน เป็นงานที่สามารถทำที่ไหนก็ได้นะ มีอิสระไม่ต้องเข้างาน ไม่ต้องเข้าออกงานตามเวลานะคะ หรือทำธุรกิจภายในครอบครัวได้สืบทอดกิจการที่ทำกันมาอย่างยาวนาน เป็นเจ้าของธุรกิจโดยทันทีนะคะ ก็จะสำเร็จดี คุณจะได้รับโอกาสโชว์ผลงานมากขึ้นนะ มีหน้าที่ความรับผิดชอบที่ท้าทายมากกว่าเดิม ได้ ได้พิสูจน์ความสามารถและก็ทักษะฝีมือ จนหัวหน้าเพื่อนร่วมงานยอมรับในความสามารถของคุณ ก็เป็นเดือนที่จะมีความก้าวหน้าในอาชีพนะคะ มีโอกาสได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง เพราะมีผู้หลักผู้ใหญ่คอยผลักดัน แม้คุณต้องทำงานมากขึ้นนะ มีความกดดันมากมาย แต่คุณก็มีความมุ่งมั่นตั้งใจนะคะ ทำงานอย่างไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อย แม้บางทีต้องไปเคลียร์ปัญหาให้กับคนอื่น แต่คุณก็สามารถจัดการได้ดีนะ เป็นนักแก้ปัญหาตัวยงเลย แต่ยังไงซะก็ ตัวคุณเองอาจจะต้อง ลดอีโก้ในการทำงานลงบ้าง เรื่องไหนพอจะยืดหยุ่นได้ก็ยืดหยุ่นนะคะ ใช้ความโดดเด่นในเรื่องของการพูดการการเจรจาให้เป็นประโยชน์ เพื่อทำให้การประสานงานในด้านต่างๆ ราบรื่นขึ้นนะคะ แล้วก็จะได้รับความร่วมมือเป็นอย่างดี ใครที่ทำธุรกิจเกี่ยวกับการสื่อสาร การตลาด การประชาสัมพันธ์ ก็เป็นกลุ่มอาชีพที่โดดเด่น แล้วก็จะประสบความสำเร็จเป็นอย่างมาก แต่ก็ระวังจะมีปัญหากับหุ้นส่วนในเรื่องของผลประโยชน์และความคิดเห็นที่แตกต่างกัน อาจจะมีการเริ่มต้นทำธุรกิจที่เกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์ และการแปรรูปอาหารนะคะ หรือคุณต้องตัดสินใจเกี่ยวกับงานนะ เกี่ยวกับธุรกิจของคุณ ก็ต้องคิดให้รอบคอบนะคะ ก่อนที่จะตัดสินใจอะไรออกไป การประกอบอาชีพใดๆก็ตามนะ นอกจากความขยันความมุ่งมั่นตั้งใจแล้ว ก็ต้องขับเคลื่อนด้วยทัศนคติที่ดี และการคิดนอกกรอบบ้างนะคะ อย่าไปยึดติดกับสิ่งเดิมๆ วิธีเดิมๆมากเกินไป สำหรับใครที่กำลังมองหางานใหม่นะคะ มองหาอาชีพเสริมทางอื่น ก็มีโอกาสได้งานตามที่คาดหวังไว้นะ ได้ทำงานที่ชอบ ได้ทำงานที่คุณมีความถนัดตรงกับความสามารถของคุณนะคะ ส่วนเรื่องของการเรียนนะคะ เป็นช่วงที่คุณจะขยันเรียนมากขึ้น อยากเปลี่ยนแปลงตัวเองในทางที่ดีนะ ไม่อยากขี้เกียจแล้วนะคะ เลิกเกเรแล้ว ก็หันมาตั้งใจเรียนมากกว่าเดิม เหมือนมีสิ่งดลจิตดลใจทำให้คุณคิดได้เองนะ อาจจะเจอแรงบันดาลใจดีๆ เจออาชีพในฝันที่อยากจะทำในอนาคต หรือคิดได้ว่าไม่ควรจะเสียเวลากับสิ่งที่ไม่มีประโยชน์อีกต่อไป ก็อยากเรียนให้จบทันเพื่อนนะคะ ซึ่งก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะ การเรียนไม่มีคำว่าสาย ขอให้คุณตั้งใจเรียน หมั่นทบทวนบทเรียนอยู่เสมอ ถ้าเรียนไม่เก่งก็ต้องขยันมากกว่าคนอื่น สอบไม่ได้ก็ให้มันรู้ไปนะคะ แม้การศึกษาจะไม่ได้การันตีว่าชีวิตของคุณจะประสบความสำเร็จในชีวิต แต่การศึกษาเป็นสะพานพาคุณไปสู่ชีวิตที่ดีกว่าเดิมแน่นอน ตั้งใจเรียนนะคะ เพื่ออนาคตที่ดีของเรา มาดูเรื่องของการเงินกันต่อนะคะ เจ้าหญิงถือเหรียญนะคะ The Fool สี่ดาบ สิบถ้วยนะคะ Kings of Wands การเงินยังอยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะคะ มีใช้มีจ่ายค่อนข้างคล่องมืออยู่เหมือนกัน จะได้รับโอกาสในการสร้างรายได้เพิ่มขึ้น หรือสิ่งที่เริ่มต้นทำนะ ก็เริ่มจะเห็นผลกำไรบ้างแล้ว จะมีรายได้เป็นกอบเป็นกำนะคะ ถ้าเคยมีปัญหาการเงินติดขัด ก็จะได้รับความช่วยเหลือให้ผ่านพ้นสถานการณ์ที่ยากลำบากไปได้หนี้สินต่างๆ ภาระความรับผิดชอบมากมายก็สามารถเคลียร์ได้นะ จัดการได้ดี มีโอกาสได้เงินก้อนโตจากการใช้ความรู้ความสามารถ บวกกับคำอธิษฐาน ขอโชคลาภ ขอความสำเร็จจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่จะสำเร็จผลนะคะ มีสิ่งดลจิตดลใจให้คุณทำอะไรก็ประสบความสำเร็จ ขอให้ขยันทำงานเข้าไว้นะคะ อย่าขี้เกียจเด็ดขาด คนขยันยังไงซะชีวิตไม่ลำบากแน่นอน คุณจะมีโชคลาภ มีลาภลอยเข้ามาแบบฟุกๆนะคะ เงินที่ว่าได้ยากนะ ก็จะได้มาแบบง่ายๆ ได้มาแบบไม่คาดคิดไม่คาดฝัน มีโอกาสได้เงินคืนจากคนที่ยืมเงินเราไป แต่ก็อย่าให้ใคร ห้ามให้ใครยืมเงินในในช่วงนี้นะคะ เพราะมีโอกาสที่จะไม่ได้คืนอีกแล้วนะ ห้ามให้ใครโดยเด็ดขาดนะคะ แล้วก็ห้ามช่วยเหลือใครโดยเสน่หานะ เพราะคนเหล่านั้นอาจจะไม่มีความจริงใจให้กับคุณก็ได้ ถ้าคาดหวังว่ายามที่คุณลำบากเขาจะมาช่วยเหมือนที่คุณช่วยเขา บอกเลยว่าอย่าคาดหวังซะดีกว่านะคะ ถ้าจะช่วยเหลือใครเรื่องเงินนะ ก็ช่วยเท่าที่เห็นสมควร ช่วยด้วยจิตบริสุทธิ์จริงๆ ไม่หวังสิ่งตอบแทนนะ ไม่คาดหวังก็ไม่ผิดหวังนะคะ ช่วงนี้จะใช้เงินไปกับการพักผ่อนกับครอบครัว อาจจะใช้เกินงบไปบ้างนะคะ ก็เป็นค่าใช้จ่ายที่คุณยินดีจะจ่ายอยู่แล้ว แล้วก็มีค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับค่ารักษาพยาบาลของตัวคุณเองหรือคนในครอบครัว อาจจะมีเหตุที่ต้องใช้เงินฉุกเฉินนะคะ ก็ต้องมีเงินสำรองเก็บไว้บ้าง พยายามอย่าใช้จ่ายเงินฟุ่มเฟือยนะ หลีกเลี่ยงการเอาเงินไปทำอะไรที่มันเสี่ยงเกินไป เพราะเงินของเราอาจจะสูญเปล่าได้ ก่อนจะควักเงินจ่ายอะไรออกไปก็ต้องคิดแล้วก็พิจารณาให้รอบคอบนะคะ ก็จัดระเบียบค่าใช้จ่ายให้ให้ดีๆ ส่วนเรื่องของโชคลาภนะคะ โชคลาภของชาวราศีตุลส่วนมากก็มาจากน้ำพักน้ำแรงจากความสามารถของคุณเอง ที่จะทำเงินให้อย่างมากมาย ก็พยายามพัฒนาตัวเองอยู่เสมอ เปิดรับสิ่งใหม่ๆ อะไรที่มันพอจะเป็นช่องทางการทำเงินได้ก็ขอให้ทำนะคะ ไม่เกี่ยงงานไม่ขี้เกียจชีวิตจะไม่มีทางลำบาก แต่จะสุขสบายในภายภาคหน้าอย่างแน่นอนนะคะ เดี๋ยวมาดูเรื่องของความรักกันต่อ สองถ้วยนะคะ Tower อัศวินถือถ้วย Lover เจ้าหญิงถือไม้เท้านะคะ ความรักของคนมีคู่มีแฟนแล้วหรือว่าแต่งงานแล้วนะคะ คู่ไหนที่เป็นแฟนกันก็จะได้ขยับความสัมพันธ์จากคนรักมาเป็นคู่ชีวิตก็ได้ เพราะเป็นช่วงเวลาที่ดีเหมาะกับการมั่นหมายแต่งงานเป็นอย่างมาก หรือคู่ไหนที่รักกันในแบบที่ยังไม่บอกใครยังไม่ได้บอกครอบครัวให้รับรู้ ก็เป็นโอกาสอันดีที่จะได้เปิดตัวได้พากันไปทำความรู้จักครอบครัวของทั้งสองฝ่าย หรือจะพากันไปเปิดตัวกับเพื่อนๆก็ได้นะคะ ความรักก็ดูมีความชัดเจนแล้วก็ก้าวหน้าเป็นอย่างมาก แต่ก็อย่ามองข้ามปัญหาบุคคลที่สามที่จะเข้ามาสร้างปัญหา ระวังคนที่มีอายุมากกว่าจะเป็นสาเหตุให้คุณสองคนผิดใจกัน ก็ควรมีสติแล้วก็ใช้เหตุผลให้มากที่สุด พยายามอย่าขุดคุยเรื่องราวในอดีตมาเป็นประเด็นให้ต้องทะเลาะกันนะคะ ก็พยายามอยู่กับปัจจุบันทำวันนี้ให้ดีที่สุด หรือคู่ไหนที่กำลังมีปัญหาต่อกันสถานการณ์ต่างๆก็จะดีขึ้นแล้วก็จะคลี่คลายไปในไปในทิศทางที่ดีนะคะ ได้มาปรับความเข้าใจกัน แต่ยังไงก็ตามก็ระวังเรื่องของคำพูดด้วยนะคะ การใช้คำพูดต่อกันที่อาจจะกระทบกระเทือนจิตใจกันบ้าง จนอาจจะนำไปสู่การทะเลาะเบาะแว้งกันก็ได้ ก็ควรหากิจกรรมสร้างสรรค์ทำร่วมกันบ่อยๆนะคะ อย่าทำแต่กิจกรรมที่ตัวเองชอบเพียงอย่างเดียว หรือสลับกันก็ได้นะคะ ต่างคนก็ไปร่วมกิจกรรมที่ต่างคนต่างชอบ จะได้ไม่น้อยใจกัน ช่วงนี้ก็แนะนำพากันไปเที่ยวพักผ่อนร่วมกันบ้าง หรือหาเวลาอยู่ด้วยกันสองคนให้มากขึ้นนะคะ เพื่อที่จะได้คุยได้เปิดเผยความรู้สึกที่อาจจะยังมีอะไรบางอย่างที่มันยังค้างคาใจกันอยู่ ได้เคลียร์ปัญหาใจกันนะ บางเรื่องอาจจะมาอาจจะมีความ อาอาจจะไปรับรู้ไม่ตรงกันนะคะ จะได้ มาเข้าใจกันมากขึ้น นอกจากนี้บรรยากาศของสถานที่ท่องเที่ยวก็จะทำให้ความรักความสัมพันธ์ ยิ่งแน่นแฟ้นยิ่งขึ้นนะคะ คู่รักที่แต่งงานกันแล้วนะก็รักกันดีช่วยกันทำมาหากินสร้างเนื้อสร้างตัว แต่ก็อย่ามัวแต่ทำงานจนลืมดูแลกันและกัน ก็ใส่ใจกันบ้างนะคะ เล็กๆน้อยๆก็ยังดีนะ ให้กำลังใจกันเสมอ ก็กำลังใจเนี่ยก็เป็นสิ่งหล่อเลี้ยงความรักของคุณสองคนให้รักกันยืนยาวต่อไปนะคะ เดี๋ยวมาต่อที่ความรักคนโสด เก้าดาบนะคะ ห้าเหรียญ เจ้าหญิงถือเหรียญ เจ็ดถ้วยนะคะ The Star ความรักของคนโสดนะคะ ช่วงนี้นะแนะนำเป็นโสดไปก่อนดีกว่านะคะ เพราะแม้คุณจะมีความรู้สึกดีๆกับใครสักคน ถูกตาต้องใจใคร ก็อาจจะเป็นเพียงแค่การแอบปลื้มแอบชอบซะมากกว่า หรืออยู่ในสถานการณ์แอบรักคนมีเจ้าของนะ เป็นรักที่มันเป็นไปไม่ได้นะคะ รักที่ไม่มีสถานะใดๆเลย แม้จะมีคนมามอบความรู้สึกรู้สึกดีๆให้หลายคน แต่ก็ยังไม่ถูกใจใครสักคนนะ คนที่เรารักเราชอบก็เป็นได้แค่เพื่อน เป็นเพื่อนคุย เป็นที่ปรึกษาในยามที่เขามีความทุกข์ใจ หรือแม้คนเก่าแฟนเก่าที่คุณยังมีใจให้เขาอยู่ แอบหวังอยากให้กลับมาเป็นเหมือนเดิม ก็คงจะยากที่จะหวนกลับมารักกันได้นะคะ ช่วงเวลานี้ก็ควรจะไปโฟกัสเรื่องอื่นดีกว่า ถ้าจะเปิดใจรักใครในตอนนี้ มันเหมือนเป็นรักที่ขาดสติ มีแต่อารมณ์ที่อยากจะเอาชนะ เป็นรักที่ยังหาความจริงใจได้ยาก เราต้องทำตัวเองให้มีคุณค่านะคะ รักตัวเองให้มากๆ ไปโฟกัสเรื่องของการทำงานหาเงินดีกว่านะ ไปมุ่งมั่นกับการเรียน หรือถ้าคุณเลือกที่จะอยากมีความรัก ก็ประมาณว่าไม่สามารถหักห้ามใจได้นะ ก็ต้องดูคนให้ดีๆ อย่าเพิ่งด่วนตัดสินใจเลือกใครนะ ก็ต้องดูกันนานๆ คุยๆ เป็นเพื่อนกันไปก่อน ให้เวลาเป็นเครื่องพิสูจน์ดีที่สุด ถ้าเขาคนนั้นคือคนที่ไม่ใช่ มันก็มีเหตุให้ต้องจากกันไปเองนะคะ อย่าไปคิดหวังอะไรมากนะ ถ้าคาดหวังมากมันก็จะเสียใจมาก หรือหากคนที่ชอบนะคะ มีแฟนแล้วนะ มีเจ้าของแล้ว ก็ต้องถอยห่างให้เร็วที่สุดนะคะ ก่อนที่จะถลำไปมากกว่านี้ อย่าทำเรื่องผิดศีลธรรมนะ เพราะ เพราะคนที่เจ็บก็คือตัวคุณเองนะคะ ตอนนี้เราก็มุ่งมั่นนะ สร้างความสำเร็จให้กับตัวเองดีกว่า แฟนไม่มีไม่เป็นไรนะ เขาให้มีเงินใช้ก็พอนะคะ ถ้าเรามีพร้อมทุกอย่างแล้วนะ งานเงินความสำเร็จ เดี๋ยวความรักก็จะเข้ามาหาเราเองนะคะ ก็ทำงานหาเงินบริหารเสน่ห์ไปก่อนดีกว่า ใช้ชีวิตโสดให้คุ้มนะคะ แม้บางเวลาก็อาจจะมีเหงาบ้างแหละนะ แต่คุณก็ยังมีเพื่อนมีครอบครัวที่คอยเป็นกำลังใจให้คุณอยู่เสมอ พวกเขาก็สามารถเติมเต็มให้คุณได้ทุกอย่าง มิตรภาพที่ดีจากเพื่อนๆ ความรักความห่วงใยจากคนในครอบครัว เพียงเท่านี้คุณก็มีความสุขแล้วนะคะ ก็ทำทุกวันนะให้มีความสุขคิดดีทำดี เดี๋ยวสิ่งดีๆก็จะเข้ามาหาเราเองนะคะ เดี๋ยวมาปิดท้ายในเรื่องของสุขภาพ สี่ถ้วยนะคะ The Moon สองดาบนะคะ ระวังเรื่องระบบย่อยอาหาร ท้องอืดท้องเฟ้อ อาหารไม่ย่อยนะคะ แล้วก็มีอารมณ์แปรปรวนบ่อยๆนะ ยังไงก็อยู่ให้ห่างความเครียดความกดดันทั้งหลาย ควรทำจิตใจให้สงบนะคะ แล้วก็หาเวลาสวดมนต์นะ นั่งสมาธิบ้าง หากิจกรรมทำเพื่อผ่อนคลายก็สามารถช่วยได้ แล้วก็ระวังจะมีปัญหาสายตานะ ควรดูแลดวงตาของเราให้ดี ใครที่ทำงานที่ต้องอาจ้องหน้าจอคอมทั้งวัน ก็ควรจะใส่แว่นกรองแสงทุกครั้งนะคะ ก็สามารถที่จะถนอมดวงตาของเราได้ แล้วก็ช่วงนี้มีแนวโน้มว่าน้ำหนักจะเพิ่ม เพราะเมื่อคุณเครียดเมื่อไหร่เนี่ย คุณก็จะกินเยอะเมื่อนั้น ยิ่งเครียดเนี่ยยิ่งกินนะคะ กินตลอดเลย ก็เปลี่ยนไปใช้วิธีอื่นบ้างก็จะดีนะ ถ้าน้ำหนักเพิ่มเนี่ยมันไม่ดีแน่นะคะ เสี่ยงกับเป็นโรคอ้วน แล้วก็โรคอื่นๆตามมาอีกเยอะเลยนะคะ นี่ก็เป็นดวงชะตาของชาวราศีตุลและชาวลัคนาตุลสำหรับเดือนนี้ ขอบคุณทุกท่านนะคะที่เข้ามารับชมรับฟังช่อง Kanda Payakorn ฝากกดติดตามนะคะ กดถูกใจแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดการอัปเดตดวงชะตาประจำเดือน ก็อยากให้เข้ามาฟังกันเยอะๆนะคะ มารับพลังบวกร่วมกัน ใครที่ท้อแท้สิ้นหวังกับการใช้ชีวิต ก็ขอให้คลิปนี้สร้างพลังบวกสร้างกำลังใจ ให้คุณมีแรงต่อสู้ชีวิตต่อไป แม้ชีวิตมันจะไม่ง่าย แต่มันก็ไม่ยากถ้าใจเราสู้สักอย่าง ยังไงเราก็จะสามารถผ่านมันไปได้ หรือหากวันใดที่คุณต้องเจอความผิดหวังความเสียใจ ก็อยากจะบอกว่าชีวิตมันไม่ได้มีแค่วันนี้ แต่ยังมีวันพรุ่งนี้ให้ได้เริ่มต้นใหม่เสมอ ซึ่งมันต้องดีกว่าเมื่อวานนะคะ แสงของวันใหม่จะมาพร้อมกับโอกาสใหม่ๆ ที่จะนำพาคุณไปสู่ความสำเร็จ ไปสู่เป้าหมายที่ตั้งใจเอาไว้ ก็พยายามปล่อยวางกับสิ่งที่เราไม่สามารถควบคุมได้ ไม่มีคำว่าสายสำหรับการเริ่มต้นใหม่เสมอ แล้วก็อย่าสูญเสียกำลังใจ เพราะขี้ปากของคนที่ไม่รู้จักคุณดีพอ สุดท้ายนี้อาจารย์ก็ขออวยพรให้ทุกๆท่านมีความสุขกายสบายใจ เกิดความโชคดีทำสิ่งใดก็ขอให้สำเร็จราบรื่นสมหวังในสิ่งที่ปรารถนาทุกประการ เจอกันใหม่ในเดือนหน้าขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ